ลู่วิ่งไฟฟ้าอัปเกรดใหม่จาก North Fitness รุ่น GoFlex T มีอะไรดีมาดูกัน โดยมาพร้อมกับหน้าจอ Android แบบสัมผัส ให้คุณสามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ผ่านทางหน้าจอได้เลย สามารถใช้งานและติดตั้งแอปพลิเคชันดูหนังฟังเพลงได้ตามต้องการ มีสายพานขนาดใหญ่ ห้าสิบแปดคูณหนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร รับน้ำหนักได้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ เอ ซี ห้า ที่ทั้งแรงและทน ให้คุณวิ่งได้สบาย แบบไม่สะดุด ปรับความเร็วได้สูงสุดถึง ยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อีกทั้งยังปรับความชันได้ ยี่สิบ ระดับ ปรับแต่งได้ตามความท้าทายที่คุณต้องการ มีระบบวัดชีพจร Hand Pulse ที่สามารถปรับความเร็วและความชันได้ที่ด้ามจับทั้งสองด้าน ที่สำคัญคือเชื่อมต่อกับแอป Swift Run ได้ ให้คุณวิ่งไปพร้อมกับผู้คนทั่วโลก และยังมาพร้อมกับ เจ็ดสิบ โปรแกรมการวิ่ง โดยมีให้เพื่อการออกกำลังกายที่ครบถ้วน ที่ลู่วิ่งไฟฟ้า GoFlex T มีให้กับผู้ใช้งาน